สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยยังอยู่ในสวนของคุณสายสุดานะครับหลายๆสวนตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมเห็นโกนๆแบบนี้นะครับมันเป็นฤดูทิ้งใบนะแล้วถ้าทิ้งใบเสร็จเรียบร้อยมันก็จะแตกใบใหม่ออกมาสวยงามมากท่านผู้ชมแบบนี้เลย ก็นี่ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงนะครับที่ตอนนี้ปลูกกัน77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกนะฮะแล้วมันคือที่จริงก็คือพยุงถูกกฎหมายนั่นเองนะครับไม้ในบรรดาไม้ทุกอย่างที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเลยเมื่อก่อนคือพยุงไทยแต่ตอนนี้คือตัวนี้เลยครับคือพยุงจากจีนและจากเวียดนามเนี่ยเป็นตัวที่แพงกว่าพยุงไทย15เท่าหลายๆท่านนะครับถามว่าปลูกในท้องนาได้ไหมปลูกในพื้นนาได้ไหมคุณสายสุดาครับตกลงปลูกในพื้นนาได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือพื้นนาที่เป็นน้ำชุ่มมากค่ะแปลงนี้
ตรงนี้ น้ำแฉะมาก
ค่ะ
นะครับถ้าสมัยก่อนนี่คือมันเป็นคือทำนานั่นเอง
นาข้าวค่ะ
เป็นนาข้าวเลย
ค่ะนาข้าว
ดูข้างครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นฤดูแล้งนะ
แล้ว
ฤดูแล้งนี่เขาปลูก
ปลูกข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดนะปลูกข้าวโพดแต่ถ้าเป็นฤดูนาก็เขาจะทำนา
ค่ะ
กันนะครับแต่ฝั่งนี้คุณสายสุดาไม่ทำนาคุณสายสุดาครับทำไมมีความมั่นใจที่ไม่ทำนาละทำตัวนี้
ก็คือว่าเราเคยได้ผลผลิตจากไม้ยืนต้นนะคะ
ครับ
ก็เลยมันมีตัวเลือกใหม่ที่มันน่าจะมีราคาแพงกว่าที่ไม้สักไม้อะไรที่เราเคยปลูกผ่านๆมา
ครับ
ก็น่าจะมีอนาคตกว่าตรงนั้นค่ะก็เลยตัดสินใจปลูกตัวนี้ค่ะ
ครับก็มั่นใจอย่างน้อยๆมันเป็นพยุง
ค่ะ ค่ะมันเป็นพยุง
อย่างน้อยๆมันเป็นต้นพยุงแล้วมันเป็นพยุงที่มันถูกกฎหมายด้วย ในเรื่องของกฎหมายท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นนะฮะขึ้นชื่อของมอบให้แก่นางสายสุดาศรีจำปานะครับตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลยท่านผู้ชมดูนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่าพยุงถูกกฎหมายมันเป็นยังไงนี่ครับต้องมีตาคุดนะฮะตาคุดนี่คือเอกสารทางราชการนะครับแล้วก็ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรนี่คือผอ.สำนักนะครับผอ.ผู้อำนวยการสำนัก ก็ท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นพยุงถูกกฎหมายเนี่ยมันดียังไงนะฮะก็คือว่า ถ้าเทียบกับพยุงไทยบ้านเราแล้วก็พยุงที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน แม้แต่พยุงไหหลำพยุงเวียดนาม ที่เราไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับตั้งแต่เพาะกล้าเพาะเมล็ดลงมาเลยเขาเรียกว่ากล้าเถื่อน ไอตัวนั้นส่งออกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้มันมีเอกสารแบบเนี้ย มันสามารถที่จะขนไปได้ทุกที่ในประเทศไทย เจอด่านไหนก็ผ่านนะเจอด่านไหนก็ผ่านแม้แต่ส่งออกยังผ่านนะครับส่งออกไปได้183ประเทศมันจะดีขนาดไหนถ้ามันเป็นไม้พยุงเนี่ยซึ่งมันแพงที่สุดนะครับไม้ที่แพงที่สุด1ใน3อันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลกแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตลาดจีนมีความต้องการมากที่สุด แล้วมันมีเอกสารแบบนี้ ส่งออกได้นะครับแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราเป็นคนส่งเสริมให้คุณสายสุดาปลูกแล้วก็เป็นคนผลิตกล้าพันธุ์ส่งให้คุณสายสุดานะครับคุณสายสุดาครับจากที่ปลูกมาปีนี้สวนนี้กี่ปีแล้วฮะ
3 ปีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ3ปีได้ขนาดนี้นะแล้วก็ถ้าปลูกครบ10ปีเนี่ยสามารถขุดขายได้นะครับ ขุดขายได้ก็ขุดทั้งรากนะขุดทั้งรากทั้งเง่าเลยขาย ให้ความมั่นใจนะครับว่าตัวนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มันเป็นที่พึ่งของเกษตรกรได้จริงๆปลูกยากไหมครับคุณสายสุดา
ไม่ยากค่ะ ปลูกแล้วก็ ได้ดามตอนประมาณปี 2 ปี อันนี้เราไม่มีเวลาเอาไม้ออกค่ะ
แต่ที่จริงคือยืนต้นได้หมดแล้ว
<chuckles> ค่ะ ยืนต้นได้หมดแล้วค่ะ
ก็ไม่จำเป็นให้ต้องสูงมากนะฮะก็สักประมาณ3เมตร
ค่ะ
ประมาณ3เมตรจบเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็แล้วแต่เขาจะแตกกิ่งไปเองนะเขาจะแบบเขาจะแข็งแรงอ่ะแข็งแรงมากเลยแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากคุณสายสุดาเมื่อก่อนทำยางพารา
ยางพาราค่ะ
เป็นหลักเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ แต่มันราคาก็ไม่ดีค่ะ ราคาตก
ครับราคาไม่ดีเนาะ
ค่ะ
ถ้าราคาดีนี่ไม่มีปัญหาหรอกยางพารา
เป็นยางก้อนถ้วยค่ะ ตอนนี้ <chuckles>
ครับกี่ไร่ครับยางพาราตอนนี้
100 ไร่ค่ะ
100 ไร่
ค่ะ
100 ไร่นี่กี่คนครับ
ประมาณ 7 คนค่ะ
ประมาณ7คน วันวันนี่เหนื่อยกับคนกรีดนะ
<chuckles> ค่ะ เหนื่อย
<laughs> แล้วพอกรีดมาเรียบร้อยแบ่งกันใช่ไหม
ประมาณว่าแบ่งครึ่ง แต่ไม่ครึ่งหรอกค่ะ ไอ้สงสารคนกรีดก็ให้เขาเยอะกว่าค่ะ
ให้เขาเยอะกว่านะสงสารคนกรีดเพราะว่าคนกรีดได้ไม่เยอะนะครับ 7คนนี่ไม่ได้น้อยท่านผู้ชมเป็น 100 ไร่นะครับเขาเหนื่อยนะฮะ
ค่ะ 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 <chuckles>
<laughs> แต่ว่าพูดถึงพอแบ่งกันแล้วมันเหลือน้อยเพราะว่าไอ้ตอนเนี้ยปุ๋ยก็แพงขึ้น3เท่า
ค่ะ
ปุ๋ยนี่ราคาปุ๋ยแพงขึ้น3เท่านะท่านผู้ชมกว่าที่จะได้ผลผลิตมาเนี่ยแต่ราคาของผลผลิตสิสุดท้ายตายที่ตลาดผมถึงบอกท่านผู้ชมว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนมาปลูกไม้ที่มีราคาแพงเพราะอะไรครับเพราะว่าเราทำการเกษตรมาทุกอย่างเนี่ยราคาตกต่ำหมดเลยมันไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งได้นะครับตัวนี้แพงที่สุดแล้วและที่แน่ๆนะครับใครที่ดูตั้งแต่แรกติดตามมาตั้งแต่ปีแรกปี2ปี3ปี4ปีนี้4แล้วนะครับแล้วยังไม่ลงมือปลูกนี่ท่านเสียโอกาสมากเพราะคุณสายสุดาปลูกนะครับอันนี้3ปีผ่านมาเห็นไหมอันนี้คือเงินที่เขารอนะคุณสายสุดารออะไรครับรอเวลาที่จะตัดขายอย่างเดียว
มันเป็นความฝันแล้วก็เป็นความหวังมากเลยค่ะตัวนี้
ครับ จับต้องได้ในตอนหน้าเราเลยนะครับ
มี ความฝันอยู่ลึกๆอยู่ค่ะ มีความหวัง <chuckles>
ก็ 3,000 ต้นเนี่ย 3,000 ต้นราคาขั้นต่ำต้นละหมื่น 3,000 ต้น 10 ปีผ่านไปก็อยู่ที่ 30 ล้านบาทนะครับ เกษตรกรคนไหนที่ถือเงิน 30 ล้านอยู่ในสวนตัวเองเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีความสุขมีความหวังอะแน่นอน ระยะปลูกเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้3x4ค่ะ
3x4 นะฮะท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจเนี่ยคุณสายสุดาถ้ามีใครสนใจอยากจะขอข้อมูลขอปรึกษาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอเบอร์โทรเลยฮะ
0892739577 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ
กูรูนะครับนี่คือประสบการณ์จริงนะฮะจากคนที่ปลูกจริงๆถ้าท่านถามนะไม่ต้องถามใครนะฮะถามคนที่ปลูกจริงๆนี่คือสุดยอด ผมก็ปลูกจริงนะครับแล้วผมไปดูทั้งจีนทั้งเวียดนามทั้งอะไรมาติดต่อยากนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีผมเข้าสวนทั้งประเทศนะผมไปดูสวนทั้งประเทศเลยไปดูแลเกษตรกรผู้ปลูกแบบนี้แหละนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกษตรกรนะว่าเราไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ไม่ได้ขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีนะรับรองไม่หนีแน่นอนนะครับเพราะธุรกิจเราคือธุรกิจขายไม้ ก็รออยู่ครับไม้เมื่อไหร่จะโต <laughs> แล้วไม้โตเมื่อไหร่ก็เจอกันนะฮะทั้งประเทศไทยเลยเพราะว่าเรารออยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของการตลาดมีตลาดแน่นอน 100% นะครับรับซื้อทุกต้นไม่มีหนีไปไหนแน่นอนนะครับเพราะว่าตลาดจีนเนี่ยมีความต้องการสูงมากคุณสายสุดาครับตัวนี้ยากไหมกว่าที่จะทำมายากไหม เอกสารตัวนี้
ก็ไม่ยากค่ะใช่ค่ะ
ไม่ยากแต่ว่าตอนที่ซื้อต้นกล้าพันธุ์ต้องมีใบรับรองสายพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ได้ต้นพันธุ์มาจากหงมู่ค่ะ
ครับ 100% ว่าขึ้นทะเบียนได้แบบนี้
ค่ะ
มาจากหงมู่นะครับทุกต้นบอกเลยนะครับต้นกล้าที่ออกจากหงมู่ทุกต้นไม่ใช่กล้าเถื่อนนะฮะเป็นกล้าถูกกฎหมายทุกต้นแล้วมันสามารถขึ้นทะเบียนแบบนี้แล้วพาคุณสายสุดาเนี่ยส่งออกไป183ประเทศประเทศไหนก็ได้ที่คุณสายสุดาอยากจะส่งออกได้หมดเลยมันมีเอกสารถูกต้อง ทุกอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นแปลงนา ที่พามาสวนเนี่ยเพราะว่าคุณสายสุดาบอกว่าอยากให้เกษตรกรทางบ้านได้รู้ว่าท้องทุ่งนาก็ปลูกได้
ค่ะ
อันนี้ปลูกได้นะครับยกล่องแบบนี้เลย
สำหรับคนที่อยากปลูกแล้วก็อ้างว่าไม่มีที่สวนที่จะปลูกค่ะก็คือยกร่องที่นาได้ค่ะ
ก็ ครับแล้วเมื่อกี้คุณสายสุดาพาไปดูที่บ้านใครที่อ้างว่าไม่มีที่นะครับถ้ามีบ้านอยู่นะปลูกรอบบ้านก็ได้
ค่ะที่ข้างบ้านหรือหัวไร่ปลายนาสามารถปลูกได้ทั้งหมดค่ะ
ครับดีมากครับดีมากอย่างน้อยๆก็เป็นการจุดประกายนะครับให้เกษตรกรที่ปลูกตัวนั้นตัวนี้มาแล้ว จิตใจห่อเหี่ยวนะครับปลูกอะไรมาก็ราคาถูก ปลูกมันสำปะหลังก็ราคาถูกปลูกปีนี้ส้มราคาตกอีกแล้วนะใครปลูกส้มก็เดือดร้อนนะฮะปีที่แล้วลำไยราคาตก แล้วปลูกอะไรมันก็ราคาตกมันไม่มีอะไรแน่นอนสักปีนะครับ ราคามันสำปะหลังก็ขึ้นบางปีเดี๋ยวนี้ก็ตกปาล์มน้ำมันตอนนี้ก็ตกอีกแล้วนะครับเห็นปาล์มน้ำมันราคาขึ้นมาปีหนึ่งพออีกปีหนึ่งปีนี้มาตกเลยหมายความว่าไงครับ คือสินค้าทางการเกษตรในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นธุรกิจการเมืองอะธุรกิจการเมืองเราไม่สามารถควบคุมได้นะฮะแต่ว่า ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแบบนี้มันไม่ใช่ธุรกิจการเมืองนะครับเราส่งไปขายประเทศจีนคือประเทศที่มีการบริโภคไม้เยอะที่สุดในโลก แล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดของเขาเพราะฉะนั้นเรามาถูกทางแล้วแน่นอน 100% สุดท้ายนี้อยากให้คุณสายสุดาฝากถึงเกษตรกรทางบ้านที่ยังไม่ได้ปลูก
ถ้าไม่มีสวนหรือไม่มีอะไรก็หัวไร่ปลายนานี่ก็สามารถปลูกได้ค่ะ ไอ้เล็กๆน้อยๆมีที่งานหนึ่งสองงานอะไรก็สามารถปลูกได้ทั้งหมดค่ะไม่เลือกดินค่ะพืชตัวนี้ค่ะ
ปลูกง่ายตลาดชัวร์ 100% ที่แน่ๆมีบริษัทหงมู่นะครับเป็นที่ปรึกษานะฮะเป็นที่ปรึกษาไม่ได้คิดตังค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่คิดตังค์เลย
ก็คือทางบริษัทก็คือมาเยี่ยมทุกปีอะค่ะ <chuckles>
มาเยี่ยมบ่อยมากนะ
มาติดตามทุกปีค่ะ
มาติดตามบ่อยมากมาติดตามตลอดทุกปีนะครับเพราะว่าเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าปลูกไปแล้วไม่มีใครมาดูอะไรสักทีนี่มันก็นะมันเสียกำลังใจนะครับแต่ที่แน่ๆเราเป็นคนส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอน 100% เราตามไปดูทุกที่ทุกจังหวัดนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสายสุดานะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ